นักศึกษาเช่าห้องพักราคาถูกแต่กลับเจอข้อความปริศนาเขียนไว้ใต้เตียงว่า มันยังอยู่ที่นี่ ฝนตกหนักราวกับไม่เคยหยุดตกลิน นักศึกษาปีสองจากต่างจังหวัด เดินเปียกปอนผ่านท้องถนนที่เต็มไปด้วยน้ำขังเพื่อนๆของเธอทุกคนกลับบ้านไปแล้ว ในช่วงวันหยุดยาวเธอจึงต้องหาที่พักใหม่ในเมืองที่ค่าเช่าไม่แพงจนเกินไปหญิงสาวต้องการที่ที่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย โดยไม่ต้องใช้เงินมากนัก แต่ในเมืองใหญ่ที่ค่าใช้จ่ายสูงกว่าบ้านเกิดของเธอแทบทุกอย่างการหาที่พักที่ราคาถูกที่สุด เท่าที่จะหาได้ จึงเป็นสิ่งที่เธอต้องทำ เมื่อเธอมาถึงตึกเก่าที่มีป้าย ห้องเช่า ขนาดเล็กติดอยู่ที่มุมอาคารลินรู้สึกทันทีว่ามันไม่เหมือนกับที่เธอจินตนาการไว้อาคารนี้ดูเก่าแก่ และไม่ค่อยได้รับการดูแลดีเท่าที่ควรผนังไม้บางๆด้านนอกสีซีดจางขึ้นคราบราไปทั่วและลมที่พัดจากหน้าต่างทำให้เสียงกรอบแกรบของไม้ผนังทำให้เธอสะดุ้งทุกครั้งที่มันดัง ลินยืนอยู่ตรงหน้าเจ้าของห้องเช่าชายสูงวัยคนหนึ่งที่ท่าทางสุภาพแต่ดูเศร้าๆเขาอธิบายว่าห้องนี้เหมาะกับนักศึกษาหรือคนที่ต้องการที่พักในราคาที่ไม่แพงและยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรกับห้องเช่านี้เลยเธอจึงตัดสินใจเช่าโดยไม่คิดอะไรมากนัก หลังจากได้รับกุญแจห้องลินเดินขึ้นไปที่ชั้นสามซึ่งห้องของเธออยู่มันเป็นห้องเล็กๆที่มีเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าและเตียงเหล็กที่นอนดูไม่ค่อยสะดวกนัก ผนังห้องบางจนสามารถได้ยินเสียงจากห้องข้างๆและแม้จะมีแสงไฟจากหลอดนีออนส่องสว่างแต่ห้องก็ยังดูมืดและอบอ้าว เมื่อเปิดตู้เสื้อผ้าลินพบว่ามีแผ่นกระดานไม้เก่าๆอยู่ในมุมหนึ่งเมื่อเธอเอื้อมมือไปหยิบมันออกมาพบว่ามีข้อความเขียนด้วยมือว่า มันยังอยู่ที่นี่ ข้อความนั้นทำให้เธอรู้สึกขนลุกอย่างไม่สามารถอธิบายได้ทั้งที่ไม่มีใครมาในห้องนี้นานแล้ว คิดว่าอาจจะเป็นข้อความจากผู้เช่าคนก่อนลินไม่ให้ความสำคัญกับมันมากนัก เธอยิ้มให้ตัวเองและวางกระดานไม้บนโต๊ะขณะนั้นรู้สึกถึงความเงียบในห้องแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายเธอวางกระเป๋าของเธอลงและนั่งลงบนเตียงแต่ขณะที่เธอกำลังมองออกไปที่หน้าต่างมองเห็นแสงไฟจากถนนที่สะท้อนบนพื้นน้ำฝนยังคงตกหนักและเสียงหยดน้ำกระทบหน้าต่างนั้น ทำให้เธอรู้สึกว่ามีบางสิ่งในห้องที่เธอไม่สามารถจับต้องได้ราวกับว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่ในเงามืดมันยังอยู่ที่นี่เธอกล่าวเบาๆออกมาเอง แต่ครั้งนี้ รู้สึกเหมือนกับว่าคำพูดนั้นไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดามันเหมือนมีเสียงตอบรับกลับมาจากความมืดลินข่มตาลงเพื่อหลับแต่คืนนี้ดูเหมือนว่าเธอจะไม่สามารถหลับได้เลยหลังจากคืนแรกที่หลับตาแทบจะไม่ลงลินเริ่มรู้สึกแปลกๆกับห้องเช่านี้ทุกเช้าหลังตื่น จากการนอนไม่เต็มอิ่มเธอมักจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ใกล้ๆแม้ในช่วงที่ห้องนั้นเงียบสงบเหมือนเคยไม่มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นตามที่เธอเคยจินตนาการแต่ลึกลงไปในจิตใจของเธอกลับมีบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ราวกับว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องนั้นบ่ายวันหนึ่ง หลังจากที่เรียนเสร็จลินกลับมาที่ห้องเพื่อทำการบ้านเมื่อเธอเปิดตู้เก็บของในมุมห้อง เธอได้พบกับแผ่นกระดาษเก่าๆอีกแผ่นที่ซ่อนอยู่ในมุมที่เธอไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนกระดาษนั้นยับยุยี่เหมือนถูกเก็บไว้นานแล้วลินดึงมันออกมาจากซอกมุมในตู้และพบข้อความที่เขียนด้วยลายมือขีดๆว่า มันยังอยู่ที่นี่อีกครั้งข้อความนี้เหมือนจะเป็นการยืนยันจากบางสิ่งบางอย่างที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งที่ห้องนี้ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่มาก่อนลินเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ความบังเอิญหรือการทิ้งข้อความไว้ของผู้เช่าคนก่อน การกลับมาของข้อความเดิมทำให้เธอเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยลินยืนอยู่ท่ามกลางห้องที่รู้สึกแปลกประหลาดก้มลงมองไปที่แผ่นกระดาษและรูปภาพเล็กๆที่ถูกวาดไว้ข้างข้อความชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ในภาพเขามีท่าทางเหมือนคนที่เคยเห็นในฝันของเธอ หรืออาจจะเป็นแค่ความคิดของเธอเอง แต่ในใจเธอกลับรู้สึกว่ารูปนั้นคุ้นเคยหญิงสาวเดินไปที่ห้องน้ำและพยายามทำใจให้สงบแต่เมื่อเธอกลับมาที่ห้องและเห็นแผ่นกระดาษนั้นอีกครั้งราวกับมีบางอย่างดึงดูด ให้เธอไปค้นหาความจริงว่าทำไมข้อความนั้นถึงปรากฏขึ้นซ้ำๆและเกี่ยวข้องกับชายในภาพหรือไม่ ในช่วงค่ำวันนั้นลินตัดสินใจสอบถามกับเจ้าของห้องเช่าหรือเพื่อนบ้านที่อาศัยในตึกนี้เกี่ยวกับชายในภาพและข้อความที่เธอพบ แต่คำตอบที่เธอได้รับกลับทำให้เธอยิ่งรู้สึกแปลกใจมากขึ้น เพื่อนบ้านคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าห้องนี้เคยเป็นของชายหนุ่มชื่อพีท นักศึกษาที่เคยเรียนที่มหาวิทยาลัยเดียวกันก่อนจะหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายปีก่อนไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปที่ไหนหรือเกิดอะไรขึ้นกับเขาแต่คนในตึกต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพีทมีอาการแปลกประหลาดหลังจากที่เขาเริ่มทำตัวเงียบเหงาและพูดถึงเรื่องบางสิ่งที่ตามมาหลอกหลอนเขาพีทเคยพูดว่ามันยังอยู่ที่นี่ก่อนที่เขาจะหายไปเพื่อนบ้านคนหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงต่ำและย้ำว่าเขาไม่ได้พูดเล่นๆลินเริ่มรู้สึกหวั่นไหวว่าอาจจะมีบางสิ่งใน ห้องนี้ที่ยังคงตามหลอกหลอนใครบางคนหรือบางสิ่งที่ยังคงอยู่ในเงามืดจึงทำให้เธอรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว มันยังอยู่ที่นี่ข้อความนั้นกลับมาหลอกหลอนเธออีกครั้งลินต้องการหาคำตอบแต่คำถามนั้นกลับทำให้เธอยิ่งสงสัยว่าอะไรที่ยังคงอยู่ที่นี่ คืนหนึ่งหลังจากได้ยินเรื่องราวของพีทจากเพื่อนบ้านลินรู้สึกว่า เธอไม่สามารถนั่งนิ่งๆได้อีกต่อไปความสงสัยที่ถูกปลุกขึ้นมาในใจทำให้เธอเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องของเธอเมื่อคืนที่ผ่านมาเสียงบางอย่างที่ไม่ได้ยินได้ยินชัดเจนขึ้นเสียงกระดาษขยับไปมาเหมือนมีมือคนสัมผัสแม้เธออาจจะหันไปดูแต่ห้องกลับว่างเปล่าทุกอย่างดูเหมือนปกติแต่กลับรู้สึกไม่เป็นธรรมชาติเลยแม้แต่น้อยลินรู้ดีว่าเธอต้องหาคำตอบเพราะการหลบหนีจากความรู้สึกนี้จะไม่ทำให้มันหายไปเธอจึงตัดสินใจไปที่ห้องสมุดของมหาวิทยาลัย ในวันถัดไปเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับพีทเขาคือใครและเกิดอะไรขึ้นกับเขาทำไมเขาถึงทิ้งข้อความนั้นไว้ในห้องเช่าของเธอ เธอค้นหาทั้งในอินเทอร์เน็ตและในหนังสือเก่าๆที่ห้องสมุดเกี่ยวกับข่าวสารของนักศึกษาที่หายตัวไป ในที่สุดลินก็พบข่าวเก่าที่เกี่ยวข้องกับพีทเมื่อหลายปีก่อนพีทเป็นนักศึกษาที่มีอนาคตสดใสแต่หลังจากการสูญเสียคนในครอบครัวเขาเริ่มแสดงอาการผิดปกติเขาเริ่มบอกกับคนรอบข้างว่าเขากำลังถูกตามล่าโดยสิ่งที่เขาไม่สามารถอธิบายได้เขาบอกว่า มันยังอยู่ที่นี่และคำพูดเหล่านั้นก็กลายเป็นคำสุดท้ายของเขาก่อนที่เขาจะหายตัวไปการหายตัวไปของพีทกลายเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยข้อสงสัยไม่มีหลักฐานว่าเขาถูกฆ่าหรือหนีไปเอง บางคนเชื่อว่าเขาแค่ไปทำงานต่างประเทศเพื่อหนีปัญหาส่วนตัวแต่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ ลินรู้สึกว่าเธอกำลังเข้าใกล้ความจริงแต่คำว่า มันยังอยู่ที่นี่ ยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเธอเหมือนเสียงสะท้อนจากอดีตเธอไม่สามารถละทิ้งความรู้สึกนี้ได้อีกต่อไปวันถัดมาลินไปเยี่ยมบ้านของพ่อแม่ของพีทซึ่งตั้งอยู่ในชานเมืองพวกเขายินดีให้เธอเข้ามาคุย แต่เมื่อเธอถามถึงพีทและสิ่งที่เขาพูดก่อนหายตัวไปพ่อของพีทเริ่มแสดงอาการเครียดและหดหู่เขาบอกว่าเขาไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วเพราะมันยังคงฝังใจ แต่แม่ของพีทนั้นต่างออกไปเธอพูดด้วยเสียงเบาและบอกลินว่า เขาเคยบอกเราว่ามีบางอย่างที่เขาไม่สามารถหลบหนีได้บางสิ่งที่คอยตามเขามา เราไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร แต่หลังจากนั้นเขาก็หายไป เมื่อแม่ของพีทบอกอย่างนี้ลินเริ่มรู้สึกถึงความร้อนรุ่มในอกเธอสงสัยว่ามันคืออะไร และทำไมมันถึงยังคงอยู่ที่นี่ ขณะที่ลินเดินออกจากบ้านของพีทความสงสัยในใจของเธอกลับยิ่งทวีคูณขึ้นเธอคิดถึงข้อความในห้อง มันยังอยู่ที่นี่ มันอาจจะเป็นการเตือนให้เธอระวังหรือบางที มันอาจจะเป็นคำขอร้องที่ยังคงไม่ถูกตอบกลับจากพีทคืนเดียวกันนั้น เองลินกลับมาที่ห้องพักของเธอและเมื่อเธอเปิดประตูเข้าไปสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอตกใจจนแทบหยุดหายใจไป กระดานไม้ที่มีข้อความ มันยังอยู่ที่นี่ ถูกยกขึ้นมาใหม่ และถูกเขียนเพิ่มอีกหนึ่งประโยค มันไม่เคยไปไหน และในขณะที่เธอเดินเข้าไปใกล้กระดานนั้นเธอก็รู้สึกถึงความเย็นเยือกในอากาศ ราวกับว่ามันกำลังรอเธออยู่ รอให้เธอเข้าใจความจริงที่ซ่อนอยู่ในห้องนี้ลินรู้สึกเหมือนทุกอย่างเริ่มจะหลุดจากการควบคุมเมื่อข้อความมันยังอยู่ที่นี่ ปรากฏขึ้นอีกครั้งในห้องของเธอความรู้สึกของความกลัวและความสงสัย ที่เธอพยายามปฏิเสธ กลับแผ่ขยายออกไปจนทำให้เธอแทบจะหายใจไม่ออกเธอไม่อาจหลบหนีจากสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนี้ได้อีกต่อไปทุกครั้งที่เธอเห็นข้อความนั้นใจของเธอกลับหนักหน่วง และเต็มไปด้วยคำถามที่ยังค้างคาลินไม่อาจจะเพิกเฉยต่อมันได้อีก เธอเริ่มหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพีทจากการพูดคุยกับเพื่อนๆ และเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยที่เขาเคยเรียนก่อนหน้านี้เธอได้พูดคุยกับแม่ของพีทแล้ว แต่ก็ยังคงไม่สามารถหาคำตอบที่ชัดเจน ได้ความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ยังคงซ่อนอยู่ทำให้ลินตัดสินใจไปที่ห้องเก่าๆที่พีทเคยใช้ในมหาวิทยาลัยเพื่อค้นหาความจริงให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อถึงห้องของพีทลินสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาด และไม่เหมือนกับห้องของใครอื่น ทั้งห้องเงียบสงัด และดูเหมือนจะถูกละเลยมานานเกินไปข้าวของในห้องยังคงอยู่เหมือนเดิม แผ่นนกกระดาษหลายแผ่นถูกทิ้งไว้บนโต๊ะเตียงยังคงมีร่องรอยของคนที่เคยนอนอยู่มัน ไม่ใช่แค่ห้องที่ถูกทิ้งร้างแต่เหมือนว่า มันยังคงมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงหลงเหลืออยู่ที่นี่ลินเริ่มค้นหาทุกมุมในห้องเธอเปิดลิ้นชักที่เต็มไปด้วยกระดาษและสมุดโน้ตเก่าๆแล้วพบบันทึกที่พีทเคยเขียนไว้มันดูเหมือนบันทึกที่เขาจดไว้ก่อนที่เขาจะหายตัวไป ข้อความส่วนใหญ่เต็มไปด้วยการตั้งคำถามเกี่ยวกับความรู้สึกที่แปลกประหลาดและสิ่งที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้มีคำพูดหนึ่งที่ทำให้ลินสะดุดใจ มันตามมาอีกครั้ง ฉันรู้ว่ามันยังอยู่ที่นี่มันไม่ได้ปล่อยฉันไปมันอยู่ในเงามืดทุกที่ที่ฉันไปและมันคอยตามหลอกหลอนฉันข้อความเหล่านี้ทำให้ลินรู้สึกหนาวเย็นไปทั้งตัวเธอเริ่มเชื่อว่าพีทไม่เคยหายไปอย่างที่ทุกคนคิดเขาอาจจะถูกสิ่งบางอย่างกดดันหรือถูกตามล่าจนสูญเสียความสามารถในการควบคุมชีวิตตัวเองและข้อความเหล่านี้อาจจะเป็นการเตือนจากเขาที่ยังคงเหลืออยู่ในห้องนี้ลินมองไปที่กระดานไม้ที่มีข้อความมันยังอยู่ที่นี่อีกครั้งและในขณะนั้นเธอรู้สึกว่าเธอเริ่มเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นแม้จะไม่มีคำตอบทั้งหมดแต่เธอเชื่อ ว่ามันที่พีทพูดถึงอาจจะเป็นการอ้างถึงความเจ็บปวดและความทรงจำ ที่ไม่ได้รับการปล่อยวางของเขามันอาจไม่ใช่สิ่งเหนือธรรมชาติแต่มันคือการที่เขาติดอยู่ในอดีตที่เขาไม่สามารถหลบหนีได้ลินกลับไปที่ห้องพักของเธอและมานั่งคิดในความมืดเธอรู้สึกได้ถึงความหนักหน่วงในใจของพีทที่ยังคงอยู่ที่นี่ความเจ็บปวดที่เขาไม่สามารถปล่อยไปได้เธอพยายามนึกถึงวิธีที่จะช่วยให้เขาได้ปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์นี้แต่คำถามหนึ่งยังคงวงเวียนอยู่ในใจของเธอ อะไรคือสิ่งที่มันที่พีทพูดถึง มันคืออะไรที่ทำให้เขาต้องเผชิญกับคอ ความทุกข์ทรมานอย่างนี้ และในคืนที่เงียบสงัดลินก็ได้ยินเสียงขยับในห้องอีกครั้งเสียงที่เหมือนกับการกระทบของบางสิ่งบางอย่างแต่ในครั้งนี้เธอไม่ได้ตกใจหรือกลัวเหมือนแต่ก่อนความรู้สึกในใจของเธอกลับเป็นความสงสารและเธอก็รู้สึกว่าเธอเริ่มเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความสับสนในจิตใจของพีทแต่เป็นคำขอร้ององค์ให้เขาได้รับการช่วยเหลือจากความเจ็บปวดที่เขาต้องเผชิญมาอย่างยาวนานลินนั่งอยู่บนเตียงในห้องของเธออีกครั้งข้อความ มันยังอยู่ที่นี่ ยังคงติดอยู่ในใจของเธออย่างหนาแน่นหลังจากการค้นพบหลายๆอย่างที่พอ นีทอทิ้งไว้ในห้องเก่าของเขาเธอเริ่มสงสัยว่าอาจจะมีบางสิ่งที่รอเธออยู่ที่นี่ในห้องนี้เช่นเดียวกันและมันอาจจะเกี่ยวข้องกับพีท ในลักษณะที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนคืนนี้ฝนตกหนักเหมือนกับคืนแรกที่เธอย้ายเข้ามาลินมองออกไปที่หน้าต่างที่มีน้ำฝนก่ออยู่เต็มผนังห้องที่เก่าและเสียดสีเมื่อมีลมพัดผ่านและเสียงหยดน้ำที่กระทบกระจกทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนคอยเฝ้าดูอยู่จากในความมืดลินเริ่มสงสัยว่าบางทีสิ่งที่พีทพยายามจะบอกอาจจะไม่ใช่แค่คำเตือนทั่วไปในตอนนั้นเองที่เสียงบางอย่างดังขึ้นมาในห้องเธอหันไป มองรอบๆห้องมันเริ่มจากเสียงเหมือนมีการกระทบของบางสิ่งบางอย่างที่ก้มลงมาจากโต๊ะ จากนั้นมันก็เริ่มดังชัดเจนขึ้นเสียงกระดาษขยับเสียงไม้กรอบแกรบและเสียงลมหายใจที่เหมือนจะดังมาจากมุมห้องหนึ่งพีทลินถามออกไปในความมืดเสียงของเธอสั่นไปด้วยความกลัวแต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกว่าไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้เธอหนีไปจากห้องนี้ได้ ทันใดนั้นก็มีแสงสว่างวูบหนึ่งผ่านเข้ามาในห้องคำว่า มันยังอยู่ที่นี่ ขึ้นมาในความคิดของเธออีกครั้งลินรู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นเยือกเหมือนมันแผ่กระจายทั่วห้องราวกับว่ามีใครบางคนที่ไม่สามารถออกไปจากห้องนี้ได้หรืออาจจะเป็นสิ่งที่พีทได้ทิ้งไว้เมื่อพีทอหายตัวไป เธอกำลังสัมผัสกับมันอย่างตรงๆแล้ว มันไม่ได้เป็นแค่ข้อความหรือคำเตือนแต่เป็นสิ่งที่ยังคงติดอยู่ที่นี่อย่างไม่สามารถหลีกหนีไปได้ลินเริ่มเข้าใจว่ามันคือความทรงจำและการถูกคุมขังในอดีตเธอรู้สึกว่าเธอกำลังเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดของพีทโดยตรงความรู้สึกเหล่านั้นไม่ได้หายไปพร้อมกับเขาแต่ยังคงอยู่ที่นี่กับเธอคุณต้องการให้ฉันช่วยคุณไหม ลินพูดออกไปโดยไม่รู้ตัว เธอไม่ได้แน่ใจว่าเธอกำลังพูดกับใครแต่ลึกๆในใจเธอรู้สึกว่าเธอควรทำอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นภาพของพีทก็ปรากฏขึ้นในมุมมืดของห้อง เขายืนอยู่ตรงนั้นสวมเสื้อผ้าที่เขามักจะใส่ในช่วงก่อนที่เขาจะหายตัวไปดวงตาของเขามีแววเศร้าและราวกับว่าเขากำลังพูดบางสิ่งที่เธอไม่สามารถได้ยิน ลินลุกขึ้นจากเตียงและเดินไปใกล้เขาเธอรู้สึกถึงลมหายใจของเขาที่เย็นและเหมือนกับว่าเธอสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดที่เขาต้องเผชิญก่อนที่ภาพของเขาจะค่อยๆจางหายไปเหมือนกับภาพในความฝัน เธอยืนอยู่ในความมืด ข้อความมันยังอยู่ที่นี่ซ้ำแล้วซ้ำอีกในหัวของเธอความหมายของมันชัดเจนขึ้นลินรู้แล้วว่าเธอจะต้องทำอะไรเธอต้องให้พีทปล่อยตัวเองจากความทุกข์ทรมานที่เขากำลังเผชิญแต่ก่อนที่จะทำเช่นนั้นเธอจำเป็นต้องเข้าใจว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและมันเกี่ยวข้องกับห้องนี้และสิ่งที่พีทเผชิญในชีวิตอย่างไร ในเช้าวันถัดมาลินตัดสินใจที่จะทำพิธีบางอย่างในห้องนี้พิธีที่อาจจะช่วยให้พีทได้ปลดปล่อยตัวเองจากเงามืดและคำสาปที่ตามหลอกหลอนเขาเธอเริ่มสะสมสิ่งที่จำเป็นและทำการเตรียมการอย่างเงียบๆแต่ในขณะที่เธอกำลังเตรียมตัวอยู่นั้นเธอกลับพบว่ากระดานไม้ที่มีข้อความ มันยังอยู่ที่นี่ถูกย้ายไปอยู่ที่จุดที่แตกต่างจากเดิม และเมื่อเธอมองดูใกล้ๆบนกระดานนั้นมีคำใหม่ที่ปรากฏขึ้น มันจะไม่ปล่อยให้คุณไปลินยืนอยู่ตรงหน้ากระดานไม้ที่มีข้อความใหม่ปรากฏขึ้นมันจะไม่ปล่อยให้คุณไปเมื่ออ่านคำเหล่านั้นใจของเธอก็เริ่มหนักอึ้งขึ้นอีกครั้งความรู้สึกที่เหมือนกำลังถูกมองจากความมืดทำให้เธอเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยในห้องของเธอทุกอย่างรอบตัวเริ่มดูผิดปกติเหมือนมีบางสิ่งที่พยายามบอกเธอว่าเธอไม่สามารถหลบหนีจากสถานที่นี้ได้ ความรู้สึกที่เหมือนจะไม่สามารถหลุดพ้นจากห้องนี้หรือสิ่งที่หลอกหลอนเธอได้มาถึงจุดที่ลินรู้สึกถึงความจำเป็นที่จะต้องเผชิญหน้ากับมันโดยตรง เธอพยายามไม่คิดถึงความกลัวและเริ่มเตรียมตัวสำหรับการปลดปล่อยที่เธอเชื่อว่าจะช่วยพีทให้หลุดพ้นจากความทุกข์ที่เขาต้องเผชิญ การทำพิธีปลดปล่อยไม่ใช่เรื่องง่ายลินจำเป็นต้องใช้สมาธิและใจที่มั่นคงเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมเธอเริ่มจุดเทียนหอมห้าเล่มรอบๆห้องและวางดอกไม้บนโต๊ะไม้ที่พีทเคยใช้ทำการบ้าน เธอได้รวบรวมสิ่งที่เชื่อว่าจะช่วยให้จิตวิญญาณของพีทได้รับการปลดปล่อยการนั่งสมาธิและการพูดคำอธิษฐานที่เธอเคยอ่านจากหนังสือโบราณที่ห้องสมุด ลินเริ่มนั่งลงตรงกลางห้อง โดยหันหน้าไปทางกระดานไม้ที่มีข้อความ มันยังอยู่ที่นี่ก่อนที่เธอจะเริ่มทำสมาธิเธอก็ปิดตาลงและพยายามปล่อยความคิดออกไปทีละน้อย เธอรู้ว่าเธอต้องสงบจิตใจและปล่อยให้ความสงบของใจเป็นตัวนำทางในการติดต่อกับสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ช่วงเวลานั้นเธอเริ่มรู้สึกถึงอุณหภูมิที่เริ่มเย็นลงในห้องนั้นเริ่มมีลมเบาๆพัดผ่านผิวหนังของเธอเหมือนกับว่ามีใครบางคนเดินผ่านไปในความมืดหัวใจของเธอเริ่มเต้นเร็วขึ้นเมื่อรู้สึกถึงการปรากฏตัวของบางสิ่งในทันใดนั้นเสียงของพีทก็เริ่มดังขึ้นในหูของเธอเสียงนั้นเหมือนจะมาจากที่ไหนสักแห่งในห้อง มันยังไม่จบอย่าปล่อยให้มันตามเธอไปเสียงพีทพูดออกมาอย่างช้าๆเหมือนกับเสียงที่มาจากความทรงจำที่จะ มาลึกอยู่ในจิตใจของเขาลินรู้สึกถึงน้ำตาที่เริ่มไหลออกมาจากตาของเธอโดยไม่รู้ตัวเธอรู้สึกว่า เขายังอยู่ที่นี่และเขากำลังพยายามบอกอะไรบางอย่าง เธอพูดออกไปด้วยเสียงที่เบาแต่มั่นคงพีท ฉันจะช่วยเธอฉันจะทำให้มันจบลงที่นี่เสียงของเธอสะท้อนกลับมาในห้องเหมือนการยืนยันคำพูดของเธอ ทันใดนั้นลินก็ได้ยินเสียงกรอบแกรบจากทางมุมห้องกระดานไม้ที่เธอเห็นข้อความในตอนแรกเริ่มขยับไปข้างงอหน้าและข้อความ มันยังอยู่ที่นี่ ก็เริ่มจางหายไปท่ามกลางความเงียบเสียงที่ดังในใจของลินกลับหนักแน่นและชัดเจนกว่าเดิมความรู้สึกที่เหมือนจะถูกกดทับมาโดยตลอดเริ่มคลายลงอย่างช้าๆหลังจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในห้องก็เงียบสงบลงลินรู้สึกถึงความสงบที่ค่อยๆเข้ามาในจิตใจเธอไม่ได้ยินเสียงพีทอีกต่อไปแต่เธอรู้ว่า เขาได้รับการปลดปล่อยแล้วทุกอย่างที่พีทเคยตกอยู่ในความมืด และความทุกข์ทรมานได้จบลงแล้วเขาสามารถไปสู่ที่ที่เขาควรจะไปได้ลินมองไปที่กระดานไม้ที่ตอนนี้ว่างเปล่าไม่มีข้อความใดๆที่เขียนขึ้นมาอีกแล้วเธอรู้สึกถึงการคลี่คลายของความตึงเครียดในอากาศเหมือนกับว่าเธอได้ช่วยให้พีทได้หลุดพ้นจากสิ่งที่เขากลัวและสิ่งที่ทำให้เขาติดอยู่ในอดีต แต่ในขณะเดียวกันเธอรู้ดีว่าความรู้สึกของการเชื่อมต่อกับบางสิ่ง ที่ไม่สามารถอธิบายได้นั้นยังคงอยู่ลินเข้าใจว่าเธออาจจะไม่สามารถเข้าใจทุกอย่างทั้งหมดได้แต่เธอก็ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องการช่วยเหลือพีทจากการติดอยู่ในความเจ็บปวดและจากตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยหลอกหลอนเธอก็ได้ถูกปลดปล่อยไปพร้อมกับการเผชิญหน้ากับมัน ลินหลับตาลงครั้งสุดท้ายในห้องนั้นรู้สึกถึงความสงบ และการผ่อนคลายที่ค่อยๆเข้ามาในใจเหมือนกับว่าเธอได้ทำภารกิจสำคัญเสร็จสิ้นแล้ว และการปลดปล่อยพีทนั้นไม่ใช่แค่การช่วยเขาแต่ยังช่วยให้เธอเข้าใจบางสิ่งในชีวิตที่เธอไม่เคยเข้าใจมาก่อน